แล้วส่วนดาวกับแดมนะ ดาวให้อภัยมากี่ครั้งแล้ว ก็เข้าใจเพราะไม่อยากจะเสียเขาไป แต่ก็ต้องแลกด้วยความระหวาดระแวง ในตัวแดมตลอดเวลา เพราะไม่รู้เมื่อไหร่จะถูกนอกใจอีก แต่แดมก็ไม่เคยรู้จักพอ ครั้งเนี้ยถึงขั้นกินกับคริส ในบ้านของเธอ ในงานเลี้ยงวันเกิดของเธอ พี่ดาว พี่ดาว ตาสว่างสักที แล้วประเด็นน่ะคือแขกเหรื่อเต็มบ้าน แล้วนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ดาวเพิ่งตระหนักได้ว่าแดมไม่ได้คั่วแค่ผู้หญิง เรียกว่าไม่เลือกเลยจะดีกว่า ความพยายามขาดผึ่ง มันหยามกันเกินไปแล้ว ใครเจอแบบเนี้ย เลิกจบสักที สรรเสริญนักข่าวมือถือ อี พี เนี้ยคนที่น่าสงสารที่สุด ก็คือเด็กเป็นเหตุการณ์ที่ทองไลฟ์สด แฉพี่บีว่าเป็นโรคจิต ว่าให้ทองทำเรื่องไม่ดี แล้วพี่บีก็ปล้ำทองทำร้ายร่างกายออกไลฟ์สด แต่แต่แต่ที่แย่ไปกว่านั้น คือลูกสาวของพี่บีเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น